อันยอง สวัสดีครับทุกคน เข้าสู่เดือนที่ เจ็ด เริ่มต้นครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้โอติ่งได้รวบรวมซีรีส์และหนังเกาหลีล็อตใหม่ที่น่าสนใจในเดือนนี้ ต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องน่าดูจริงๆ วันนี้นะครับโอติ่งพรีวิวขอเสนอ สิบ ซีรีส์ภาพยนตร์เกาหลีห้ามพลาดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลย สำหรับรายละเอียดวันออกอากาศ เนื้อเรื่องย่อ และลิขสิทธิ์ซับไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด โอติ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติ่งนะครับ เริ่มจาก Jinny's Kitchen ทู รายการวาไรตี้อาหารจากช่อง ที วี เอ็น ที่จะกลับมาเสิร์ฟความอร่อยและความสนุกอีกครั้ง ซึ่งจะนำมาโดย อีซอจิน เช่นเดิม พร้อมด้วยสมาชิกหน้าเก่า พักซอจุน เชอูชิก และจองยูมี โดยจะเสริมเพิ่มเติมโดยสมาชิกใหม่โกมินชี ที่จะมารับหน้าที่เป็นเด็กฝึกงานคนใหม่ คราวนี้สมาชิกรายการจะได้เปิดร้านอาหารเกาหลีในเมืองเรกยาวิกประเทศไอซ์แลนด์ ติดตามรับชมกันได้ทาง Prime Video เช่นเดิม ออนแอร์วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไป
꼬리가 갈수록 맛있어지는 것 같다.
เรื่องต่อมา Red Swan ซีรีส์ original จาก Disney Plus นำมาโดยการประกบคู่กันของเรนและคิมฮานึล เรื่องราวของโอวานซู อดีตนักกอล์ฟฝีมือดี เธอได้ก้าวสู่จุดสูงสุดของอาชีพนักกีฬา ก่อนที่ต่อมาโดยความใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตสมบูรณ์แบบในฐานะชนชั้นสูง เธอจึงตัดสินใจแต่งงานกับผู้สืบทอดของกลุ่มธุรกิจฮวาอิน โดยปัจจุบันโอวานซูทำงานเป็นประธานมูลนิธิและรับชื่อเสียงไปทั่วโลกจากงานด้านการกุศลของเธอ เวลาผ่านไปชีวิตแต่งงานของเธอไม่ได้สวยหรูนักเมื่อสามีของเธอนอกใจ อีกทั้งยังมีปัญหากับแม่ผัวอีกต่างหาก ต่อมาเธอได้ถูกปองร้ายจากผู้หมายจะเอาชีวิตภายในเครือฮวาอินกรุ๊ปจากสงครามแย่งชิงมรดก ทางด้านของซอโดยุน เขาเข้ามาเป็นบอดี้การ์ดคนใหม่ให้กับโอวานซู โดยโดยุนมีดีกรีจบจากมหาวิทยาลัยตำรวจ และเชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้อีกด้วย เขาได้เข้าร่วมทีมรักษาความปลอดภัยของฮวาอินกรุ๊ปเพื่อหวังที่จะแก้แค้น วานซูต้องเผชิญกับความลับเบื้องหลังในครอบครัวชนชั้นสูงที่มีเรื่องราวแสนชั่วร้ายผ่านทางบอดี้การ์ดของเธอ ซึ่งโดยุนก็สาบานว่าจะปกป้องเธอ และทั้งสองก็ต้องการจะเปิดโปงความจริงให้โลกได้รับรู้ ติดตามรับชมเรื่องนี้กันได้ ตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมทาง Disney plus hotstar เท่านั้น
당신을 죽이려는 사람이 주혁이를 죽였을 테니까.
지켜드리겠습니다. 목숨.
재단을 치고 있어. 죽어서 나가지 않으면 죽여서 내보내야지.
기다려. 반드시 처벌받게 해줄 테니까. 그놈이 이 집 안에 있다.
เรื่องต่อมา Love Reset สามสิบ วันโคตรเกลียดเธอเลย ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายในไทยเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยจะได้ลงสตรีมมิ่งในเดือนนี้ ซึ่งจะนำมาโดย สอง นักแสดงนำคุณภาพ จองโซมิน ประกบคู่กับคังฮานึล โดยจะเป็นเรื่องราวของสองสามีภรรยา ทนายความหนุ่ม โนจองยอล กับสาวโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ ฮงนารา ทั้งคู่กำลังจะหย่าร้างกัน แต่กลับเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ก่อนหน้าจะหย่าขาดกันเพียง สามสิบ วัน จนทำให้ทั้งคู่สูญเสียความทรงจำระหว่างกันและกันไป เขาและเธอต่างลืมไปแล้วว่าเคยเกลียดกันมากแค่ไหน และแล้วความรักครั้งใหม่กับคนเดิมก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น จากที่จะเลิกกลับกลายเป็นรักซะอย่างนั้น Love Reset ได้สร้างกระแสความร้อนแรง โดยยอดขายตั๋วเกินกว่า หนึ่งล้านหกแสน ใบในเกาหลี ทันทีที่เข้าฉาย และยังคงร้อนแรงต่อเนื่องขึ้นอันดับหนึ่ง Box Office เป็นเวลากว่า สาม สัปดาห์ติดต่อกัน ไปลุ้นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันได้ ว่าถ้าหากคนเราสูญเสียความทรงจำจะยังสามารถตกหลุมรักคนคนเดิมได้หรือไม่ ใครที่พลาดดูในโรงรับชมกันได้ทาง Netflix ตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป
삼십 일. 야, 삼십 일 못 기다려? 알람 맞춰놔야지.
เรื่องต่อมา The Pork Cutlets ซีรีส์สั้น สอง ตอนจากช่อง เอ็ม บี ซี นำมาโดยจองซังฮุน จอนฮเยบิน และอีจุงอก พร้อมด้วยน้องหมา ไร ร่วมแสดงนำ เรื่องราวของสุนัขตัวผู้ แบ็กกู เจ้าหมาคาสโนวา มันเป็นที่รักของสุนัขตัวเมียทุกตัวในหมู่บ้านองฮวา ลูกสุนัขหลายตัวที่เกิดมาในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกของเจ้าแบ็กกู กับบรรดาสุนัขตัวเมียหลายตัวจากปัญหานี้เองทำให้ชาวบ้านเริ่มมีการพูดถึงการทำหมันแบ็กกู ซึ่งกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรง ทางด้านของจาวัง ผู้ใหญ่บ้านขององฮวา เขาต้องรับผิดชอบในเรื่องของเจ้าแบ็กกู แต่ทว่าไม่ใช่แค่แบ็กกู ที่อาจจะต้องทำหมัน เมื่อตัวของจาวังก็มีชีวิตรักแต่งงานกับชินเอ และมีลูกชายมาแล้วถึงสามคน แต่ตอนนี้ชินเอ ก็กำลังตั้งท้องลูกแฝดอีกหนึ่งท้อง ทำให้ชาวบ้านต่างบอกว่าเขาก็ควรไปทำหมันด้วย เรื่องราวสุดอบอุ่น ละมุนหัวใจของประเด็นการทำหมัน ทั้งคนและหมาจะเป็นยังไงนั้น รอติดตามกันได้ มีสองตอนจบ ซับไทยยังไม่มี ออนแอร์วันที่ ห้า และ หก กรกฎาคม
내려놓으시고 서비스직으로 갈아타셔야죠.
묶든가 갈라쓰든가 결정하라고! 전향!
เรื่องต่อมา The Auditors Audit ปิดคอร์รัปชันซีรีส์จากช่อง ที วี เอ็น นำมาโดย ชินฮาคยุน จินกู อีจองฮา และโจอารัม โดยเป็นเรื่องราวที่นำเสนออาชีพ Auditor หรือนักตรวจสอบบัญชี นำมาโดยชินชาอิล เขาได้เข้ามาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าทีมตรวจสอบที่บริษัท เจ ยู Construction ซึ่งมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น ชินชาอิลเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจคนอื่น เขามีนิสัยเป็นคนที่เยือกเย็น แต่ก็มีความสามารถที่วิเคราะห์ได้อย่างเฉียบแหลม และเด็ดขาด ในทีมตรวจสอบนี้ก็ยังมีพนักงานหน้าใหม่กูฮันซู ที่ในตอนแรกเขาได้สมัครเข้าร่วมทีมตรวจสอบเพื่อจะเป็นก้าวสำคัญในการได้ย้ายไปอยู่สาขาฟลอริดาในเครือของบริษัท แต่ทว่าแผนการของเขาก็ไม่ง่ายอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เนื่องจากหัวหน้าของเขาชินชาอิล กูฮันซูมีความแตกต่างจากหัวหน้า เพราะเขาเป็นคนที่ใจดีและอบอุ่น แต่การทำงานร่วมกับชินชาอิล ก็ทำให้กูฮันซูเติบโตขึ้นในฐานะสมาชิกทีมตรวจสอบ ในขณะเดียวกันก็ยังมีฮวังแดอุง รองประธานของ เจ ยู Construction เขาเป็นลูกชายคนที่สามของผู้ก่อตั้งบริษัท โดยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นประธานบริษัทแห่งนี้ ซึ่งก็ต้องเอาชนะพี่ชายทั้งสอง เพื่อช่วงชิงตำแหน่งทางด้านของยุนซอจิน อีกหนึ่งพนักงานหน้าใหม่ในทีมตรวจสอบของ เจ ยู Construction เธอให้ความสำคัญกับเป้าหมายของตัวเองก่อนเสมอ ซึ่งเธอก็มีบุคลิกที่ตรงข้ามกับกูฮันซูอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้เธอยังรู้จักกับรองประธานฮวังแดอุงมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่พวกเขาทั้งคู่ต่างแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันในที่ทำงาน ติดตามรับชมเรื่องราวของทีมนักตรวจสอบบัญชีได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ทางวิว
예, 예. 감사합니다. 지금부터 제가 감사합니다.
เรื่องต่อมา Good Partner ซีรีส์จากช่อง เอส บี เอส นำมาโดยเจ้าแม่แห่งการหย่าร้าง จางนารา แสดงนำร่วมกับนัมจีฮยอน คิมจุนฮัน และพโยจีฮุน หรือ พี โอ พร้อมด้วยจีซึงฮยอน กับฮันแจอี ร่วมแสดง เรื่องราวของชาอึนคยอง ทนายความประสบการณ์สูง ที่ทำงานมานานถึง สิบเจ็ด ปี โดยเธอนั้นทำงานให้กับสำนักงานกฎหมายแดจอง ซึ่งความเชี่ยวชาญพิเศษของเธอก็คือการทำคดีความด้านการหย่าร้าง ในขณะที่เธอทำงานในคดีหย่าร้างต่างๆ เธอก็ต้องเผชิญกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นจากการหย่าร้างของตัวเธอเอง ที่สำนักงานกฎหมายแห่งนี้ เธอได้ร่วมงานกับทนายความมือใหม่ ฮันยูรี ทั้งสองคนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฮันยูรีเป็นคนที่ไม่ยอมให้เกิดความไม่ยุติธรรม ในขณะที่ชาอึนคยองเชื่อว่าผลประโยชน์ของบริษัทและลูกค้าต้องมาก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากความแตกต่างทั้งในด้านทัศนคติและประสบการณ์ ทั้งสองจึงมีความขัดแย้งในทุกเรื่อง ในขณะที่ต้องฝ่าฟันกับความแตกต่าง ทั้งคู่ก็ได้พบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต นอกจากนี้พวกเธอยังได้ทำงานร่วมกับสองทนายความหนุ่มที่สำนักงานกฎหมายแดจองแห่งนี้ คนแรกคือ จองอูจิน รุ่นน้องของชาอึนคยอง เขาเป็นคนที่คอยเบรก ทุกครั้งที่ชาอึนคยองหัวร้อน และเป็นคนที่ชาอึนคยองไว้วางใจ และอีกหนึ่งคน ทนายความจอนอึนโฮ ทนายความผู้มองโลกในแง่ดี เขาใช้ชีวิตแบบมีความสมดุลระหว่างความรักและหน้าที่การงาน สามารถรอติดตามรับชมเรื่องนี้กันได้ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์รอคอนเฟิร์ม
다녀오겠습니다.
앞으로 낮은 자세로 배웠으면 해요. 뭐 그게 싫으면 지금이라도 개업하고.
เรื่องต่อมา ทาโร่ ซีรีส์รวมเรื่องสั้น thriller เจ็ด เรื่อง original จาก U plus Mobile ที วี โดยจะเป็นเรื่องราวสุดลึกลับเกี่ยวกับชะตากรรมอันโหดร้าย ที่ต้องติดอยู่กับคำสาปของไพ่ทาโร่ที่แตกต่างกัน โดยจะนำแสดงโดยโจยอจอง ซอจีฮุน อีจูบิน โอยูจิน คิมจินยอง หรือเด็กซ์ โกกยูพิล พักฮาซอน คิมซองแท และฮัมอึนจอง ซึ่ง เจ็ด เรื่องประกอบไปด้วย Santa's Visit เรื่องราวของอันจีอู คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ทำงานเลี้ยงลูกสาวด้วยตัวคนเดียว Single Storage Box นำแสดงโดยซอจีฮุน และอีจูบิน Fishing เรื่องราวที่นำแสดงโดยโอยูจิน Please Throw It Away เรื่องราวของยุนดงอิน นักซิ่งที่เรียกตัวเองว่าราชาแห่งการส่งของ Midnight Taxi เรื่องราวของพนักงานออฟฟิศโกคยองแร Rental Mom นำแสดงโดยพักฮาซอน Couple Manager เรื่องราวของสองคู่รักผู้จัดการ เริ่มรับชมได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ทาง U plus Mobile ที วี ซับไทยยังไม่มี
네가 선택한 거야.
잠깐. 얘긴 시작도 안 했어요.
เรื่องต่อมา Escape หนีให้พ้นนรก ภาพยนตร์แอคชั่นสุดเดือด นำมาโดยการปะทะกันของอีเจฮุน และคูคโยฮวาน พร้อมด้วยฮงซาบิน ร่วมแสดงนำ อีกทั้งยังคอนเฟิร์มซงคังจะมาเล่นแบบรับเชิญ โดยเป็นเรื่องราวของปฏิบัติการหนีทหารสุดเดือด ที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน เรื่องราวนำมาโดยอิมกยูนัม ทหารเกาหลีเหนือที่ตัดสินใจหลบหนีจากชีวิตในค่ายทหารที่เปรียบเสมือนนรกบนดิน เพื่อมุ่งหน้าสู่ชีวิตใหม่ณเกาหลีใต้ ทว่าปฏิบัติการหนีครั้งนี้กลับไม่ง่ายดายอย่างที่คิด เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับรีฮยอนซาง เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงสุดโหด ท่ามกลางเส้นทางการหนีในเขตชายแดนที่ทุกย่างก้าวคือความตาย การไล่ล่าสุดระห่ำที่มีชีวิตเป็นเดิมพันจึงเริ่มต้นขึ้น นอกจากอิมกยูนัมแล้วก็ยังมี ดงฮยอก ทหารชั้นผู้น้อยที่ใฝ่ฝันอยากจะหลบหนีจากเกาหลีเหนือเช่นกัน โดยเขาได้พยายามเข้าร่วมในแผนการหลบหนีของกยูนัมเพื่อจะได้พบกับแม่และน้องชายที่ได้แปรพักจากเกาหลีเหนือ อิมกยูนัมจะทำได้สำเร็จหรือไม่ต้องไปดูเรื่องนี้กัน รับชมได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไป ณ โรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ
살아서 빠져나갈 수가 없어. 내 앞길 내가 정했습니다.
เรื่องต่อมา Sweet Home สาม ซีรีส์ภาคต่อ original จาก Netflix ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูน โดยได้เดินทางมาถึงซีซั่นสุดท้ายแล้ว ซึ่งจะนำมาโดยตัวละครนักแสดงนำชุดเดิม ที่ยังคงเหลือรอดต่อเนื่องจากซีซั่นสอง ไม่ว่าจะเป็นซงคัง อีจินอุก อีชียอง โกมินชี จินยอง คิมชีอา ยูโอซอง โอจองเซ คิมมูยอล และอีโดฮยอน อีกหนึ่งคนที่มีการยืนยันว่ามาแล้วแน่นอน นี่จะเป็นจุดสิ้นสุดของสัตว์ประหลาด และเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติอีกครั้งหรือไม่ บทสรุปของผู้ที่ต้องเผชิญกับทางเลือก ระหว่างสัตว์ประหลาดกับมนุษย์จะจบลงยังไง เมื่อความปรารถนาของตัวละครหลักที่กลับมาพบกันอีกครั้ง เกิดความขัดแย้งขึ้น การต่อสู้ก็ยิ่งดูสิ้นหวังมากขึ้นไปอีก หลังจากที่เรตติ้งซีซั่นสองทำได้น่าผิดหวัง ซีรีส์ original เรื่องแรกของเกาหลีที่มีได้ถึง สาม ซีซั่นบน Netflix จะจบลงได้ดีหรือไม่ สายรวดเดียว เริ่มดูกันได้แล้ว โดยรับชมซีซั่นสามพร้อมกันในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ทั้งภาคไทยและซับไทย แปด ตอนรวดทาง Netflix เท่านั้น
곧 만날 수 있을 거야.
เรื่องต่อมา Serendipity's Embrace ซีรีส์จากช่อง ที วี เอ็น นำมาโดย คิมโซฮยอน ประกบคู่กับแชจงยอบ พร้อมด้วยยุนจีออน กับคิมดาซม ร่วมแสดง เรื่องราวของอีฮงจู โปรดิวเซอร์สาวที่ทำงานด้านการผลิตแอนิเมชัน ตอนที่เธอนั้นเรียนอยู่ชั้นม สาม เธอได้มีความรักเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะผ่านการเลิกราอย่างหนักหน่วง และทำให้เธอไม่เชื่อในความรักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เวลาล่วงเลยผ่านไป สิบ ปี เธอได้พบกับคังฮูยอง ผู้ที่เคยได้เห็นอดีตอันน่าเศร้าของเธอ คังฮูยอง ปัจจุบันทำงานเป็นนักวางแผนทางการเงิน เขาทั้งฉลาดและหน้าตาดี โดยเขากลับมาที่เกาหลีใต้ หลังจากผ่านไป สิบ ปี ซึ่งเขาก็ได้พบกับรักแรกของเขา อีฮงจู โดยบังเอิญ ราวกับโชคชะตา ในขณะเดียวกันก็ยังมี บังจุนโฮ นักเขียนนวนิยายชื่อดัง ผู้มีนิสัยหลงตัวเอง ซึ่งอีฮงจู เป็นแฟนตัวยงผลงานของเขา ส่วนทางด้านของคิมฮเยจี เพื่อนสนิทของฮงจู ปัจจุบันทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เรื่องราวของหนุ่มสาวที่กลับมาเจอรักแรกอีกครั้งในรอบ สิบ ปี จะเป็นยังไงนั้น ต้องติดตามรับชม ซับไทยยังไม่มี ออนแอร์ตอนแรกวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เรื่องต่อมา No Way Out The Roulette ซีรีส์แอคชั่นอาชญากรรมจาก U Plus Mobile ที วี นำมาโดยโจจินอุง ยูแจมยอง คิมมูยอล ยอมจองอา และอีกวางซู เรื่องราวของอาชญากรชั่วร้ายที่ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำก่อนจะมีการเสนอเงินรางวัลมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านวอนสำหรับการฆาตกรรมเขา แบ็กจุงชิก เขาเป็นสายสืบที่ต้องปกป้องฆาตกรคนนี้จากประชาชน คิมกุกโฮ อาชญากรและฆาตกรที่ชั่วร้ายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำหลังจากจำคุกมา สิบสาม ปี โดยได้มีทนายความ อีซังบง เป็นตัวแทนทางกฎหมาย ในขณะเดียวกันก็ยังมี อันมยองจา นักการเมืองที่เส้นทางชีวิตทางการเมือง มีความเสี่ยงที่จะสิ้นสุดลง และยุนชางแจ คนขายเนื้อที่พยายามตามฆ่ากุกโฮ เพื่อหวังเงินก้อนโต เรื่องราวของเรื่องนี้และรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีอะไรอีกบ้าง ต้องรอติดตามกัน ออนแอร์ตอนแรกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ซับไทยยังไม่มี เรื่องสุดท้าย Blackpink World Tour Born Pink ทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink ของวง Blackpink ได้ดึงดูดความสนใจของคนทั่วโลก เตรียมไปรับชมบนหน้าจอขนาดใหญ่เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ แปด ปีให้กับการเดบิวต์ของวง โดยถือเป็นทัวร์คอนเสิร์ตที่มีผู้ชมมากกว่า หนึ่งล้านแปดแสน คน ซึ่งได้ทำลายสถิติโลกของเกิร์ลกรุ๊ปในการทัวร์คอนเสิร์ตไปสัมผัสการแสดงสดของสาวๆ ในโรงภาพยนตร์ทั่วโลก โดยเป็นคอนเสิร์ต scale production ใหญ่ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน อัดแน่นด้วยเพลงฮิตมากมายของ Blackpink ในเวอร์ชั่นสุดพิเศษที่ได้เรียบเรียงใหม่เพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะ แถมด้วยการแสดงที่โกช็อกโดในโซลและ footage จากหลายประเทศที่อยู่ในตาราง World Tour Blackpink ได้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-pop วงแรกที่ได้ฉายภาพยนตร์คอนเสิร์ตรอบพรีเมียร์ในกว่า หนึ่งร้อยสิบ ประเทศ โดยในไทยสามารถไปสัมผัสประสบการณ์เต็มตาเต็มอารมณ์ได้ยิ่งกว่าเดิมในรูปแบบพิเศษ Screen X โฟร์ ดี เอ็กซ์ และ Ultra โฟร์ ดี เอ็กซ์ ณ โรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการในเครือของ Major Cineplex หรือกับทาง เอส เอฟ Cinema ที่สามารถซื้อบัตรราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทต่อที่นั่ง พร้อมรับของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ รับชมได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ซื้อตั๋วได้แล้ววันนี้ ณ โรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ
Keep talking, we shut you down.
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องที่โอติ่งได้เลือกมาในเดือนนี้ ชอบเรื่องไหนหรือรอติดตามเรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกเรากันได้สำหรับคลิปนี้หากมีผิดพลาดอะไรก็กราบขออภัยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และฝากช่องทางการติดตามพวกเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง